เราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ของเราเราจงยึดมั่นในสิ่งที่เราทำเราจงเชื่อในเราให้มากพอ มนุษย์เราไม่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพราะไม่เคยเชื่ออะไรในตัวเองเลยเชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อคนโน้นเห็นคนนั้นอย่างนี้แต่ไม่เคยเชื่อตัวเองเลยว่ากูทำได้ จงเชื่อในสิ่งที่เราทำให้มากพอ จงเชื่อในพลังตัวเองจงเชื่อในเด็กน้อยในตัวเอง แล้วจงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะทำข้างหน้า อย่ามองอดีตอย่ามองอดีตซ้ำเติมตัวเองว่ากูทำไม่ได้หรอกมันไม่ใช่กูหรอก แต่จงมองข้างหน้าว่าถ้ากูเอาจริงทำไมกูจะทำไม่ได้ถ้ากูจะทำสักอย่างทำไมกูจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจำคำของครูวันนี้เอาไว้ถ้าคุณปักหมุดแล้วคุณไปถึงชัยชนะให้ได้ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณอย่าอ่อนดอย คุณอย่าป๊อดอย่าปอดแหกระหว่างทาง ถ้าเราลงสนามแล้วถ้าเราเป็นนักรบเราถือดาบแล้วเราลงสนามแล้วคุณไม่มีวันถอยออกมาจากสนามได้ค่ะ คุณถือดาบแล้วคุณต้องฟันไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะคุณต้องสู้รบคุณต้องฟันจนกว่าคุณจะชนะจำไว้ค่ะนี่คือสัญชาตญาณนักรบ เราไม่ได้สู้รบด้วยดาบค่ะแต่เราสู้รบด้วยการที่ มีเป้าหมายเป็นเดิมพัน คุณฟังให้ดีนะคะ ทำไมคุณจะสำเร็จไม่ได้ ถ้ายุคเก่ากับยุคใหม่มันแตกต่างกันเบอร์นี้ถ้าวันนี้ คุณฟังดูนะ หันมองย้อนไปในอดีตทุกคนที่เรียนต้องไปเรียนที่ไหนโรงเรียนและสถาบันเท่านั้นค่ะ ทุกวันนี้ เรียนที่บ้านค่ะ เรียนผ่านออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณปรับตัวไม่ทัน คุณคะอย่าว่าแต่เอา เป้าหมาย ชาติไหนเราจะไปถึง คุณดูอีกอัน เมื่อก่อน คุณจะขายของคุณต้องมีอะไรหน้าร้าน มีทุน ซื้ออุปกรณ์ สมัยนี้ล่ะ ไม่มีเงินก็อยู่บนโลกออนไลน์ได้ไม่มีเงินก็ขายของได้ไม่มีหน้าร้านก็ขายของได้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็ขายของได้เมื่อก่อน อยู่คนละประเทศคิดถึงกันเขียนจดหมาย ทุกวันนี้ไม่ทันกิน กริ้งเดียวถึงกันไลน์หากันวิดีโอคอลเจอหน้ากันจูบูจูบูมองกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้ว คุณไม่มีวันเชื่อด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดขึ้น โอนเงิน ความยุ่งยากวุ่นวายมีเยอะแยะมากมายอีลุงตุงนางตุงเผือกไปหมด แต่ทุกวันนี้ โอนเงินให้หน่อยล้านแปดหรือจุดจึ้งกระติ้งกระติ้งกระติ้งเงินเข้าครบล้านแปด แม่เจ้า มันเกิดอะไรขึ้น จริงไหมคะ โอ้โห สมัยก่อน อยากมีเงินล้านเหรออยากมีเงินล้านเหรอ ต้องเรียนจบสูงๆนะจ๊ะอยากมีเงินทุกเดือนเดือนละหลักหมื่น ต้องจบปริญญานะจ๊ะต้องจบปริญญานะจ๊ะจะมาโบเบ้โบเบจบป สี่ ป หก อยากได้เงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนฝันไปเถอะ คุณต้องมีใบปริญญา คุณต้องจบสูงๆแต่ทุกวันนี้ จบป สี่ จับเงินล้าน เด็กน้อยแปดขวบ นี่คือเรื่องจริง ทำ YouTube แปดขวบนะคะ มีรายได้ แปดร้อยล้านบาทค่ะกรี๊ดไหมคะ ไปออกรายการตั้งหลายรายการค่ะไปเสิร์ชหานะคะ เด็กน้อยอายุแปดขวบค่ะ เป็นยูทูบเบอร์น้อย สิ่งที่ครูบอกคุณทั้งหมดอ่ะมันคือการที่คุณจะต้องเติบโตแล้วค่ะจากปีหกห้าเป็นต้นไป ฟังดีๆนะคะปักหมุดปักธงพูดมันทุกวันกูจะ รวยกูจะเก่งกูจะยอดเยี่ยม บอกจิตแรงๆเลยค่ะฉันจะเก่งฉันจะดีฉันจะยอดเยี่ยมฉันจะเป็นเลิศ จิตมันไม่เชื่อหรอก ลองดูค่ะ ปีนี้ปีหกห้าเป็นปีการเงินการเงินจะสะพัดมากบอกเลยถึงแม้ว่าพี่โควิดแกจะมาระบาดอีกรอบ แต่การเงินจะสะพัดหนักมากจำไว้นะคะโลกออนไลน์จะมีเงินสะพัดเป็นหลายเท่าตัวในปีนี้ ถ้าปีที่แล้วเป็นหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านปีนี้มากกว่าเป็นเท่าตัว ปักหมุดดูค่ะว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งไหมที่อยู่บนโลกออนไลน์คุณจะเป็นคนหนึ่งไหมคะที่จะเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่ปีหกห้าปักหมุดไปห้าปีเลยค่ะ ครูนี่ปักหมุดไปห้าปี ไม่ต้องถึงห้าปีหรอกครูปักหมุดไว้ สองพัน ล้านครูโคตรมั่นใจถ้างั้นไม่กล้าปักหรอกค่ะ แล้วคุณล่ะ กล้าปักหรือยัง ล้านหนึ่งสิบล้านร้อยล้าน วันนี้เราทุกคนมายืนอยู่ในพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มจากวันนี้เลยค่ะแล้วก็อย่าอ่อนดอยระหว่างทางอย่าอ่อนดอยระหว่างปีอย่าจิตตก